ลงมาถึงพื้นแล้วครับผม ดูเอาเองครับผมลงมาถึงพื้น ขนาดลงมาถึงพื้นมีควันนะครับนี่มีควันนะนี่ ควันยังมีอยู่ ดูเอาเองความดุ ไป ดีหน่อยมีทำมุ้ง กันไว้ สวัสดีครับผม ออกหาผึ้งเช่นเคย หาดูตัว เออเอาน้ำหวานดอกมันเนาะ แต่ช่วงนี้ก็มันบางๆแล้ว แต่ก็เห็นตัวอยู่ ไม่ไม่เยอะไม่ไม่มาก ก็เห็นอยู่นิดเดียวแต่ก็ยังไม่เห็นเลนไปครับผม ไม่เห็นเลนไป นู่นตัวหนึ่ง ไม่เห็นเลนไปแต่มองเห็นผึ้งแล้วครับผม ฟุกหน่อย ดูตามดอกมันนี่ครับผมบอกดอกมันกำลังออก ไปแล้วออกหากินบางๆมากครับผมลมแรงเย็นอากาศเย็นวันนี้ แต่คราวนี้ สายสายตาไปมามองเห็นแล้วครับผม เดี๋ยวจะให้ดูผึ้งแน่นอนแล้วครับ นี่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 ตรงนี้นี่กลางจอเลยครับ นั่นแหละกลางจอเลย ผึ้งแน่นอน ไปครับผม เข้าไปดูให้แน่ชัด เอารถมาจอดไว้นี่ ก็หาดูตัว โอ้ผึ้งจริงๆครับผม โอ้ แต่ดูแล้วรังไม่โตเท่าไหร่ครับผมรังไม่โตเท่าไหร่ ไปไปดูใกล้ๆครับผม นี่ รังไม่โตจริงๆครับแต่ไม่รู้จะอ่อนหรือเปล่า ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวหายาทำครบขึ้นไปดูกันครับผม ว่าผึ้งจะใช้ได้หรือเปล่ามีแตนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ห่วงแต่แตนครับผมต้นแต้ รังไม่โตจริงๆอากาศเย็นผึ้งไม่ค่อยออกหากินไปไปขึ้นกันเลยครับผม หาหญ้าทำครบ หาหญ้าแถวนี้เลยนี่ หญ้าแถวนี้เลย ทำครบกันไป ไปครับผม ทำครบเรียบร้อย นิดเดียว นี่แหละนิดของผม <laughs> แต่ของคนอื่นคงจะว่าใหญ่ มีแตนไหมเนาะ ไปปีนกันครับผม มองหาด้วย ใกล้จะถึงรังแล้วครับผมจุดครบซะหน่อย กันพลาดครับผม หันไปทางลมครับผม ลมจะช่วยช่วยเป่า จะได้ติดเร็วๆครับผม จะได้ติดเร็วๆพอติดเต็มหน้าแล้วก็ หันสวนสวนกลับครับผม พอติดเต็มหน้าแล้วหันสวนกลับจะได้ดับ ไปเลยครับผม ลุย โอ้หมด หมดคันดำ พึ่งได้ควรแล้วครับผม พึ่งได้ควรแล้วเราก็บินโต โอ้มีน้ำอยู่โอ้ ได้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  มีน้ำอยู่ พอได้พอได้ โอ้หมดคันดำ หาที่วางถังก่อนแฟนถังก่อน อืมแฟนถัง โอ้ย หมดบ้าอะไรกัดจักระเล่คน นี่ครับผมน้ำ น้ำพอได้สวยอยู่ โอ้ ขอลังด้วยเลยนะครับผมลังสวย ลังสวยลังสวยขอลัง ขอลังเลย มาแล้วครับเล่นแล้วครับผม พอควรพอควรอ่อยๆมาเล่นเลยครับ อือหือ โอ้ต้องควรเยอะๆหน่อย ไปวางกล้องเลยครับผม วางกล้องเลย พอคอนพอควรอ่อยๆเพิ่งจะเล่นเลยนะครับผม หาที่วางกล้องเลย เล่นแล้วครับผมเล่นแล้ว ผึ้งเขตนี้ไม่ค่อยใจดีนะครับผม ไม่ได้ใจดีนะครับเขตนี้ นานๆทีจะเจอใจดีเป็นบางรังครับผมไม่ใช่ใจดีทุกรัง โอ้โหเล่น เดี๋ยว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 หาถุงก่อน แป๊บนึง ผึ้งยา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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  โดนแล้วครับผม โดนแล้วครับ <laughs> โดนแล้วครับ โอ้ทั้งหลังด้วย ทั้งหลังทั้งหัวด้วยครับผม เข้าแขนละเข้าแขนละ ถ้าเข้าแขนเข้าเสื้อต้องบี้เลยนะครับผมอย่าให้อย่าให้เข้าไปได้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ควน โอ้ย ด้านหลังก็เล่นกันตุบตับตุบตับเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ขอเลยนะครับผมขอเลย มาไกล ขอเลย โอ้ได้อยู่ เดี๋ยวครับผมพอได้พอได้ วิดีโอเดินหรือเปล่าแค่นั้นแหละ แต่พอตัดรังออกผึ้งก็จะบางก็จะไม่ค่อยดุเท่าไหร่ครับผม แต่ก็อย่าไปเชื่อผมมาก ขอเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปครับผมดูเอาเองครับผมความดุ ไหนว่าเอารังออกแล้วจะไม่ดุ เล่นเล่น ไปลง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  โอ้ยเล่นกล้อง ต่อยกล้องซะ คุณเลยครับผม ไปไปไปลงกัน โอ้โห รังเล็กทำไมดุจัง ผึ้งเขตนี้ดุจริงๆครับผม ขอบอก ผึ้งดุครับผม ใครที่เจอไม่ดุก็ฟุกไป แต่ส่วนมากของผมเจอ แต่ดุดุ แต่ไม่ออกอาการ <laughs> ไป ค่อยๆปีนลงครับผม ใกล้ถึงพื้นแล้วครับแต่ก็ลงมาส่ง ลงมาส่ง ใกล้ถึงพื้นละ แต่เพิ่งมาส่งครับผม เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่หัวนี่ ของแท้ครับผม ของแท้เลย เดี๋ยวนิ่งๆสักครู่ครับผม นิ่งๆสักครู่ นิ่งๆสักครู่ค่อยลง ต้องเอาควนอังครับผม นี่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  นี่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  แต่อย่าให้ลุกนะครับผมให้ลุกแบบนี้ผึ้งไม่กลัวนะครับผมผึ้งไม่กลัวไฟลุกนะครับผม เริ่มถอยแล้วครับผมไปลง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  ลงมาถึงพื้นแล้วครับผม ดูเอาเองครับผมลงมาถึงพื้น <laughs> ขนาดลงมาถึงพื้นมีควันนะครับนี่มีควันนะนี่ ควันยังมีอยู่ ดูเอาเองความดุ ไป ดีหน่อยมีทำมุ้ง กันไว้ ก็ได้ไม่มากหรอกครับผมได้พอ เหมือนฉีดยา <laughs> อ่าเริ่มห่างแล้ว ไม่ตามมาแล้วครับผม ไม่ตามมาแล้ว เออวะวาบ นี่ยังมีมา ยังมีมา จะถึงรถอยู่แล้วนะ ยังมีมา ไปดีกว่า <laughs> ถึงครบเลย ถึงครบ ไปครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผมหาอยู่หากินตามบ้านนอกก็ประมาณนี้แหละครับผมประมาณนี้แหละ ก็เจอดุก็ดุจริงๆครับผม ไป